ผลงานทัศนศิลป์ของไทยสมัยสุโขทัยจนถึงปัจจุบัน หนังสืออีบุ๊กเรื่อง ผลงานทัศนศิลป์ของไทย สมัยสุโขทัยจนถึงปัจจุบันเล่มนี้ จัดทำขึ้นเพื่อใช้ประกอบการเรียนออนไลน์ โดยนำเนื้อหาจากหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐาน ทัศนศิลป์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มาดัดแปลงให้เหมาะสมกับยุคดิจิทัล หากหนังสือมีข้อผิดพลาด ต้องขออภัยไว้ ณ โอกาสนี้ นางสาวโสภิต ชาติพันธ์ ผู้จัดทำ ผลงานทัศนศิลป์ของไทยในช่วงนี้จะมีพัฒนาการมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งนอกจากอิทธิพลของวัฒนธรรมอินเดียที่รับเข้ามาและเป็นรากฐานของวัฒนธรรมไทยอย่างหนึ่งแล้ว ก็จะมีวัฒนธรรมจากจีนและตะวันตก ซึ่งจะมีบทบาทมากขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ สิ่งที่ควรรู้ พระพุทธรูปสมัยสุโขทัย สามารถจัดแบ่งออกเป็น 4 หมวด คือ 1. หมวดใหญ่ 2. หมวดกำแพงเพชร 3. หมวดพระพุทธชินราช และ 4. หมวดเบ็ดเตล็ด สมัยสุโขทัย แต่เดิมนั้นสุโขทัยอยู่ภายใต้อำนาจของขอม จึงได้รับอิทธิพลรูปแบบศิลปกรรมของขอม ตามคติความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดู มีการสร้างเทวรูป ศาสนสถานตามรูปแบบของขอม ต่อมาเมื่อได้รับอิทธิพลจากพระพุทธศาสนานิกายเถรวาท จึงสร้างพระพุทธรูปและศาสนสถานตามคติความเชื่อของพระพุทธศาสนาที่เป็นงานจิตรกรรม วัด โบสถ์ วิหาร เจดีย์ ผลงานจิตรกรรมในสมัยสุโขทัยไม่โดดเด่นมากนัก ภาพจิตรกรรมที่เป็นภาพลายเส้นที่สำคัญคือ ภาพลายเส้นสลักบนแผ่นหินชนวน ประดับมณฑปวัดศรีชุม จังหวัดสุโขทัย ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะลังกา สำหรับภาพเขียนสีจะเป็นจิตรกรรมฝาผนังที่ใช้สีเอกลงค์ เช่น สีดำ สีแดง เป็นต้น ได้แก่ภาพจิตรกรรมฝาผนังพระพุทธรูปปางมารวิชัย ในเจดีย์วัดเจดีย์เจ็ดแถว อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย ซึ่งช่างสุโขทัยได้นำเอารูปแบบของศิลปะอินเดีย ลังกา และเขมรมาปรับปรุงจนมีความอ่อนช้อยแบบไทย ผลงานประติมากรรมด้านการสร้างพระพุทธรูป ถือเป็นลักษณะเด่นอย่างหนึ่งของสุโขทัย โดยนิยมสร้างพระพุทธรูปสี่อิริยาบถ คือ นั่ง นอน ยืน และเดิน เป็นพระพุทธรูปที่ครองจีวรเฉียง ชายจีวรจรดพระนาภี ปลายจีวรแยกคล้ายเขี้ยวตะขาบ พระวรกายเพรียว พระพักตร์รูปไข่ และมีพระรัศมีเป็นรูปเปลวเพลิง ปรากฏหลักฐานทั้งที่เป็นพระพุทธรูปแบบปูนปั้นและพระพุทธรูปที่หล่อสำริด แสดงถึงความเจริญทางเชิงช่างของชาวสุโขทัยที่สามารถปั้นหล่อพระพุทธรูปขนาดใหญ่ สำหรับพระพุทธรูปที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของศิลปะสุโขทัย คือ พระพุทธรูปปางลีลา นอกจากนี้ยังมีการสร้างเทวรูปขึ้นอีกด้วย ผลงานประติมากรรมอีกอย่างหนึ่งของสุโขทัย ได้แก่ การทำเครื่องสังคโลก ที่ได้รับวิทยาการมาจากจีน นอกเหนือจากการทำเครื่องปั้นดินเผาที่มีอยู่เดิม เครื่องสังคโลกที่จัดทำขึ้นมีทั้งเพื่อเป็นเครื่องใช้สอยในชีวิตประจำวัน และส่งเป็นสินค้าออกไปจำหน่ายยังดินแดนใกล้เคียง ผลงานสถาปัตยกรรม มีการสร้างศาสนสถานตามคติความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดู โดยสร้างตามอิทธิพลของศิลปกรรมขอม ต่อมาจึงนิยมสร้างเจดีย์ทางพระพุทธศาสนา ซึ่งรูปแบบของศิลปกรรมจะแสดงถึงการได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียและลังกา ขณะเดียวกันก็มีการพัฒนาลักษณะของเจดีย์จนได้แบบที่เป็นของสุโขทัยแท้ เช่น เจดีย์ทรงดอกบัวตูม หรือทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ สมัยอยุธยา รูปแบบทางทัศนศิลป์จะมีพัฒนาการในแต่ละช่วงเวลาแตกต่างกันออกไป โดยนำเอารูปแบบศิลปกรรมทั้งจากอินเดีย ลังกา จีน ขอม สุโขทัย ล้านนา และจากอาณาจักรอื่น ๆ ที่อยู่ใกล้เคียงเข้ามาประยุกต์ใช้ และเป็นสมัยแรกที่ไทยได้เริ่มรับเอาอิทธิพลจากศิลปกรรมตะวันตกเข้ามาใช้ ผลงานจิตรกรรมยังคงนิยมใช้สีแบบเอกลงค์ เป็นจิตรกรรมฝาผนังในโบสถ์ วิหาร ที่ถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติ ชาดก วรรณคดี หรือวาดเป็นรูปลายไทย เพื่อใช้ในการตกแต่งสถานที่ให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้น และบางแห่งก็มีการปิดทองส่วนที่สำคัญของภาพ ผลงานประติมากรรมช่วงแรกได้รับอิทธิพลจากศิลปะแบบอู่ทอง ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับศิลปะละโว้ ดังปรากฏตัวอย่างพระพุทธรูปที่มีลักษณะพระรัศมีเป็นรูปดอกบัวตูม จีวรพาดที่พระอังสาซ้ายเป็นแผ่นใหญ่ ชายตัด เช่น พระพุทธนิมิตวิชิตมารโมรีศรีสรรเพชญ์บรมไตรโลกนาถ พระประธานวัดหน้าพระเมรุราชนิการาม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นต้น ผลงานสถาปัตยกรรม นอกจากการสร้างพระบรมมหาราชวังที่มีความงดงามแล้ว ก็จะมีการสร้างศาสนสถานในรูปแบบเจดีย์ โบสถ์ วิหาร ทั้งนี้อุโบสถและพระวิหารที่สร้างในสมัยอยุธยาจะมีลักษณะพิเศษ คือ ที่ตรงส่วนกลางของหน้าบันจะประดับลวดลายทำเป็นรูปหน้าต่างเรือนไทย แวดล้อมด้วยลวดลายใบไม้หรือดอกไม้ ส่วนสถูปเจดีย์ช่วงแรกได้รับอิทธิพลจากศิลปะละโว้ แล้วค่อยๆพัฒนามาเป็นแบบอย่างของอยุธยาในภายหลัง เช่น พระปรางค์วัดราชบูรณะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นพระปรางค์ที่ก่อด้วยศิลาแลงบนฐานสี่เหลี่ยมขนาดสูงใหญ่ นอกจากนี้ยังมีเจดีย์ทรงระฆังแบบลังกา เช่น เจดีย์สามองค์ วัดพระศรีสรรเพชญ์ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เจดีย์ทรงปรางค์แบบขอม เช่น เจดีย์วัดชัยวัฒนาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ส่วนเจดีย์ที่ช่างอยุธยาได้พัฒนาจนกลายมาเป็นแบบอยุธยาแท้ จะเป็นเจดีย์ย่อมุมไม้12 เช่น เจดีย์ภูเขาทอง เจดีย์ศรีสุริโยทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผลงานทัศนศิลป์ที่สำคัญอีกประเภทหนึ่งของอยุธยา คือ งานประณีตศิลป์ ซึ่งมีทั้งงานเครื่องทอง งานลงรักปิดทอง งานประดับมุก งานไม้จำหลัก และการทำเครื่องเบญจรงค์ ต้นสมัยตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงสถาปนากรุงเทพมหานครขึ้นเป็นราชธานี ผลงานศิลปกรรมในช่วงแรกเป็นการฟื้นฟูบูรณะศิลปกรรมสมัยอยุธยาที่ได้รับความเสียหายเมื่อครั้งเกิดสงคราม ซึ่งแบบอย่างยังคงยึดถือตามแบบอยุธยาเป็นส่วนใหญ่ ผลงานจิตรกรรมในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นยังยึดถือรูปแบบแนวไทยประเพณี มีการใช้สีตัดเส้นให้เห็นภาพเด่นชัด และปิดทองลงบนภาพ โดยเฉพาะจิตรกรรมฝาผนังที่เขียนขึ้นตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จนถึงสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว จัดเป็นจิตรกรรมไทยที่มีคุณค่าทางความงามเป็นอย่างมาก ภาพจิตรกรรมที่สำคัญ เช่น จิตรกรรมฝาผนังในพระที่นั่งพุทไธสวรรย์ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พระนคร ในวัดสุวรรณดาราราม เป็นต้น แต่เมื่อสังคมไทยได้รับอิทธิพลจากตะวันตกมากขึ้น นับตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ลักษณะการเขียนภาพแบบตะวันตกก็มีอิทธิพลต่อรูปแบบจิตรกรรมไทยด้วยเช่นกัน ที่เห็นได้เด่นชัด คือ จิตรกรรมของขรัวอินโข่ง ที่นำวิธีเขียนภาพแบบอุดมคติอย่างของไทยมาผสมผสานกับความเหมือนจริงตามธรรมชาติอย่างตะวันตก โดยใช้หลักทัศนียวิทยา แสดงระยะใกล้ไกล ความลึกแบบสามมิติ มีการจัดองค์ประกอบภาพให้บรรยากาศและสีสันผสานสัมพันธ์กับรูปแบบตัวภาพ ดังจิตรกรรมฝาผนังในพระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหารราชวรวิหาร วัดบรมนิวาสราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร ต่อมาแนวการเขียนภาพแบบไทยประเพณีได้รับความนิยมน้อยลง แต่จะเป็นการเขียนภาพแบบไทยโดยใช้รูปแบบตะวันตก และเรื่องราวของภาพก็มิได้จำกัดอยู่แต่เฉพาะทางด้านศาสนา แต่ขยายขอบเขตไปอย่างกว้างขวาง ทั้งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตัวบุคคล การเมือง สังคม มีการใช้เทคโนโลยีเพื่อทำให้ผลงานจิตรกรรมมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ผลงานประติมากรรม ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ผลงานยังคงนำรูปแบบประติมากรรมสมัยอยุธยามาใช้ แต่เมื่อได้รับอิทธิพลจากตะวันตกก็มีการปรับแก้ไขพุทธลักษณะให้คล้ายมนุษย์ตามอย่างที่เป็นจริงตามธรรมชาติมากยิ่งขึ้น เช่น พระเกศมาลา หรือขมวดพระเมาลี ไม่ทำเป็นก้นหอย จีวรทำเป็นริ้ว เช่น พระนิรันตราย พระพุทธรูปปางขอฝน ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ผลงานสถาปัตยกรรมในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ยังคงสืบทอดรูปแบบศิลปกรรมสมัยอยุธยา โดยเฉพาะโบสถ์ วิหาร และปราสาท นิยมทำฐานแอ่นโค้งรับหลังคาที่เรียกว่า ฐานแอ่นโค้งแบบตกท้องช้าง ส่วนเจดีย์จะสร้างเป็นเจดีย์ทรงกรวยกลมแบบลังกา เจดีย์ทรงกรวยเหลี่ยมย่อมุม และเจดีย์ทรงปรางค์ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นช่วงที่ประเทศไทยติดต่อค้าขายกับประเทศจีน จึงได้นำเอาแบบอย่างสถาปัตยกรรมจีนมาใช้สร้างและประดับตกแต่งอาคารสถานที่อย่างกว้างขวาง กล่าวคือ หลังคาโบสถ์ วิหาร จะทำเป็นหลังคาอย่างจีน โดยตัดช่อฟ้าใบระกา หางหงส์ตามแบบไทยเดิมออก มีการใช้กระเบื้องเคลือบสีต่างๆ มาประดับหน้าบัน ลวดลายที่เป็นลายไทยก็เปลี่ยนเป็นแบบลายมังกรและลายดอกไม้อย่างของจีน รวมทั้งนำตุ๊กตาจีน สิงโตมาประดับสถานที่ เช่น วัดราชโอรสารามราชวรวิหาร วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรวิหาร นอกจากนี้ยังมีการประดิษฐ์ยอดซุ้มและยอดปราสาทเป็นรูปมงกุฎด้วย หลังสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว การก่อสร้างผลงานสถาปัตยกรรมของไทยแสดงถึงการได้รับอิทธิพลของศิลปกรรมตะวันตกอย่างชัดเจน แต่ก็ยังผสมผสานกับศิลปกรรมไทย ดังจะเห็นได้จากการสร้างพระที่นั่งและอาคารในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในปัจจุบันรูปแบบสถาปัตยกรรมสมัยใหม่ตามอย่างตะวันตกได้รับความนิยมอย่างกว้างขวาง การก่อสร้างผลงานสถาปัตยกรรมจึงมีการนำเทคโนโลยีทางด้านวิศวกรรมเข้ามาช่วย ทำให้สามารถสร้างสรรค์ผลงานขนาดใหญ่ที่มีความแข็งแรงทนทาน ใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย และสร้างขึ้นที่สูงเพื่อลดข้อจำกัดในด้านพื้นที่